AI Podcast. Worldwide.
สวัสดีครับ พบกับผมทันครับ
และพัดค่ะ กับการเจาะลึกเรื่องราว ขุดคุยข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งที่คุณอยากรู้
นี่นี่รู้ยัง ตอนนี้เหมือนเราจะซื้อหุ้น Open AI ได้แล้วนะ แต่
แต่เดี๋ยวก่อน มันไม่ใช่หุ้นจริงอะ
อียังวะ หุ้นทิปงี้เลยเหรอ ใครใครมันจะไปซื้อกันล่ะแบบนั้น
แหม เขาเรียกว่า Stock Token จ้า มันเป็นเหมือนหุ้นอนุพันธ์น่ะ ถ้าให้เห็นภาพก็เหมือนซื้อสิทธิ์เก็งกำไรราคาหุ้นเขาอะไรทำนองนั้น
เอ้าเหรอ แล้วถ้าไม่ใช่หุ้นจริงแบบนี้มันคืออะไรกันแน่ล่ะ แล้วมันจะดีไม่ดีเสี่ยงตรงไหนบ้าง น่าสนใจ มาลองขุดคุยเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า วันนี้เราจะมาดูกันเรื่อง Robinhood ครับ บริษัทโบรกเกอร์ในอเมริกา ที่ล่าสุดเนี้ยไปออกสิ่งที่เรียกว่า Stock Token อ้างอิงหุ้นบริษัทดังอย่าง OpenAI ในยุโรป
ใช่ใช่ แล้วก็เกิดเรื่องเลย เพราะ OpenAI เจ้าของตัวจริงเขาออกมาบอกว่า เฮ้ย ฉันไม่เกี่ยว ไม่ได้อนุญาตนะ แถมหน่วยงานกำกับดูแลฝั่งยุโรปก็เข้ามาสอบสวนซะด้วย
โอ้โห เรื่องใหญ่นะเนี่ย
เรื่องนี้เราอ้างอิงข่าวจากหลายเจ้าเลย ทั้ง CNBC Ledger Insights แล้วก็ Finance Magnates เพิ่งลงข่าวไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เอง ประมาณวันที่ 7-8 กรกฎาคม 2025
โอเค งั้นก่อนจะไปถึงดราม่า ช่วยเล่าหน่อย Robinhood นี่เขาเป็นใครทำอะไรกันแน่
ได้เลย คือ Robinhood เนี่ยเขาเป็นแพลตฟอร์มเทรดหุ้น แล้วก็คริปโตที่ฮิตมาก ๆ ในอเมริกาเลยนะ โดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่อ่ะ เพราะแอปเขาใช้ง่ายมาก ๆ
อ๋อ feel เหมือนแอปเทรดหุ้นบ้านเรา แต่แบบเน้นใช้งานง่ายๆ ลื่นๆอย่างนี้ป่ะ
ใช่เลยประมาณนั้นแหละ ที่สำคัญคือเขาถูกกฎหมายนะ ทั้งในอเมริกาเองแล้วก็มีใบอนุญาตทำธุรกิจในยุโรปด้วย โดยมีธนาคารกลางของลิทัวเนียคอยกำกับดูแลกิจการในฝั่ง EU
อืมอืม แล้วจู่ๆเขามาออก Stock Token ของ OpenAI ได้ไง ทั้งที่OpenAI นี่ก็ยังไม่ได้เข้าตลาดหุ้นเลยใช่ไหมเหรอ
นั่นน่ะสิ เรื่องมันเริ่มจากที่ Robinhood เขาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ ชื่อก็คือ Stock Tokens นี่แหละ ในยุโรป เพื่อให้คนทั่วไปใน EU สามารถซื้อขายสิทธิ์ที่แบบว่าอ้างอิงราคาหุ้นบริษัทอเมริกันได้ง่ายขึ้น มีเป็นร้อยๆ บริษัทเลยนะ รวมถึงบริษัทนอกตลาดที่กำลังฮอตสุดๆ อย่าง OpenAI กับ SpaceX ด้วยไง
โห มี SpaceX ด้วย เป้าหมายเขาคืออะไรอ่ะ แค่อยากหา Product ใหม่ๆ มาขายเหรอ
เป้าหมายหลักๆ ที่เขาบอกนะ คืออยากให้รายย่อยในยุโรปเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่า exposure หรือเหมือนกับว่ามีโอกาสเข้าถึงการลงทุนในบริษัทเทคดัง ๆ ของอเมริกา ที่ปกติแล้วคนธรรมดาอาจจะเข้าถึงยาก
อ๋อ โดยเฉพาะพวกสาย AI ที่แบบใครๆก็อยากลงทุนตอนนี้ว่างั้น
ใช่เลยใช่เลย แต่ต้องขีดเส้นใต้นะ ว่าการมี exposure เนี่ย มันไม่เหมือนกับการเป็นเจ้าของหุ้นจริง ๆ นะ
โอเค เข้าใจเรื่องอยากเปิดโอกาส แต่ขอกลับมาที่ตัว Stock Token อีกที สรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่ มันไม่ใช่หุ้นจริงใช่ไหม
ไม่ใช่หุ้นจริง อันนี้ต้องย้ำเลยนะ ไม่ใช่การถือหุ้นโดยตรงในบริษัท ไม่ได้เป็นเจ้าของ ไม่ได้สิทธิ์โหวตอะไรทั้งนั้น มันคือสิ่งที่เรียกว่า ตราสารอนุพันธ์ หรือ derivatives ประเภทหนึ่งที่เขาออกแบบมาให้มูลค่าของมันเนี่ย มันเคลื่อนไหวตามราคาหุ้นอ้างอิง
อธิบายง่ายๆ เหมือนเราซื้อสิทธิ์พนันกับ Robinhood ว่า ราคาหุ้น OpenAI จะขึ้นหรือลงนี่ว่ะ
ก็อาจจะมองแบบนั้นก็ได้ คือถ้าทายถูกเราก็ได้ส่วนต่างราคาไป แต่เราไม่ได้เป็นเจ้าของหุ้น OpenAI จริงๆไง
แล้วเขาเอาอะไรมาค้ำประกันล่ะ หรือว่าพิมพ์โทเค็นออกมาลอยๆ เลย มีความเสี่ยงอะไรไหม
Robinhood เขาบอกว่าโทเค็นพวกนี้มีสินทรัพย์ค้ำประกันจริง ๆ นะ โดยเขาจะไปถือสินทรัพย์อ้างอิง ผ่านบริษัทที่เขาตั้งขึ้นมาเฉพาะกิจเลย เรียกว่า Special Purpose Vehicle หรือ SPV
SPV บริษัทเฉพาะกิจ
ใช่ใช่พูดง่ายๆก็เหมือน Robinhood ตั้งบริษัทนอมินีขึ้นมา เพื่อไปถือสินทรัพย์ที่ใช้หนุนหลังโทเค็นพวกนี้อีกทีหนึ่ง ซึ่งสินทรัพย์นั้นอาจจะเป็นหุ้นจริง ถ้าหามาได้ หรืออาจจะเป็นสินทรัพย์อื่นที่ราคาเคลื่อนไหวตามกันก็ได้
แต่เดี๋ยวนะ คุณวลาดเทเนฟที่เป็น CEO Robinhood เขาว่าไงกับเรื่องนี้อะการทำแบบนี้มันเหมือนแบบว่าพยายามหาช่องเลี่ยงกฎเรื่องการขายหุ้นนอกตลาดให้รายย่อยหรือเปล่า
ก็น่าคิดนะ คือคุณเทเนฟเนี่ยเขาก็ยอมรับแหละว่าทางเทคนิคมันไม่ใช่หุ้นจริง ๆ แต่เขาก็บอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลย สิ่งสำคัญคือการเปิดโอกาสให้รายย่อยได้ลงทุนในสินทรัพย์ที่น่าสนใจพวกนี้ต่างหาก
อ้าว พูดงี้เลย
ใช่ เขาแย้งด้วยนะว่า ขนาดนักลงทุนสถาบันใหญ่ ๆ เนี่ยเขาก็เข้าถึง Open AI แบบอ้อมๆ ผ่านเครื่องมือทางการเงินอื่น ๆ อยู่แล้วทำไมรายย่อยจะทำบ้างไม่ได้ แล้วเขาก็มองว่า tokenization หรือการแปลงสินทรัพย์เป็นโทเค็นเนี่ย คือนวัตกรรมสำคัญแห่งทศวรรษเลยนะ ที่จะมาช่วยแก้ปัญหาสภาพคล่อง แล้วก็การเข้าถึงสินทรัพย์ที่เมื่อก่อนมันถูกจำกัดอยู่ในวงแคบๆไง
อ้าวฟังดูเหมือนเขาจะเชื่อมั่นในนวัตกรรมมาก ๆ เลยนะ แต่ทำไม OpenAI ถึงออกมาโวยล่ะ ถ้ามันดีขนาดนั้น
ก็นั่นแหละประเด็น OpenAI เขาไม่เล่นด้วยเลย ออกมาประกาศผ่าน X หรือ Twitter เดิมนั่นแหละ ชัดเจนเปรี้ยงๆเลยว่า ไม่ได้ร่วมมือ ไม่ได้เกี่ยวข้อง ไม่ได้อนุมัติใดๆทั้งสิ้น
โอ้โห แรงมาก
ใช่ แล้วเขาก็บอกด้วยว่าการโอนหุ้นใด ๆ ของบริษัทเนี่ยต้องได้รับอนุญาตก่อนเท่านั้น พร้อมกับเตือนนักลงทุนให้ระวังตัวด้วยนะ แล้วก็ย้ำหนักๆเลยว่าไอ้โทเค็นเนี้ยไม่ใช่หุ้น OpenAI จริง ๆ
ทำไมเขาถึงต้องออกมาเบรกแรงขนาดนี้นะ
ก็อาจจะเป็นเพราะเขาต้องการควบคุมว่าใครมีส่วนได้ส่วนเสียกับบริษัทเขาบ้าง หรืออาจจะกังวลเรื่องผลกระทบต่อการประเมินมูลค่าบริษัท หรือแผนในอนาคตอะไรแบบนี้ก็ได้มั้ง
โดนเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาปฏิเสธกลางอากาศแบบนี้ แล้วทางฝั่งผู้กำกับดูแลล่ะ ว่าไงบ้าง
ทางธนาคารกลางลิทัวเนียไง ในฐานะที่เป็นคนคุม Robinhood ใน EU เนี่ย เขาก็ไม่รอช้าเลยกำลังตรวจสอบอยู่เลยว่าไอ้ Stock Token ตัวเนี้ย โดยเฉพาะของ OpenAI กับ SpaceX เนี่ย มันเข้าข่ายเป็นหลักทรัพย์ประเภทไหนกันแน่ แล้วก็ดูเรื่องการให้ข้อมูลกับนักลงทุนด้วยว่ามันโปร่งใส ชัดเจนไม่ทำให้เข้าใจผิดจริง ๆ หรือเปล่า เพราะอย่างที่บอก ประเด็นเรื่องการเสนอขายหุ้นนอกตลาดให้รายย่อยเนี่ยมันละเอียดอ่อนมากๆ
ใช่เลย แล้ว Tenev CEO Robinhood เขาสู้กลับไหม หรือยอมถอย
เขาก็ออกมาบอกนะว่า ยินดีให้ความร่วมมือกับทางการเต็มที่เลย แล้วก็บอกว่า เขาคาดไว้อยู่แล้วแหละว่านวัตกรรมใหม่ๆ แบบนี้มันก็ต้องถูกตรวจสอบเป็นธรรมดา เขายังดูมั่นใจนะว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยมันถูกต้องตามกรอบกฎหมาย แล้วก็จะผ่านการตรวจสอบไปได้ในที่สุด
ถ้ามองในมุมกฎหมายแบบง่ายๆสำหรับน้องๆนักศึกษาปีหนึ่งฟังเนี่ย ก็น่าสนใจนะ คือการเสนอขายหุ้นบริษัทเอกชนในอเมริกาเนี่ยปกติมันมีกฎเรื่อง accredited investors อยู่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่นักลงทุนที่ได้รับการรับรอง ซึ่งปกติรายย่อยทั่วไปเนี่ยซื้อตรงๆไม่ได้อยู่แล้ว
การที่ Robinhood ใช้ช่องทางอนุพันธ์แบบนี้ มันก็เลยเหมือนกับเป็นการหาช่องทางให้รายย่อยเข้ามามีส่วนร่วมกับมูลค่าบริษัทได้ โดยที่ไม่ต้องเป็นเจ้าของหุ้นโดยตรง
ถูกต้อง ซึ่งมันก็ยังเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอยู่แหละ ว่ามันเหมาะสมแค่ไหน แล้วมันก็ยิ่งเน้นย้ำเลยนะ ถึงความสำคัญของการให้ข้อมูลที่มันต้องชัดเจน เป็นธรรม แล้วก็ไม่ทำให้เข้าใจผิดกับนักลงทุนมากๆเลย
ใช่เลยสำคัญมาก งั้นเรามาสรุปประเด็นสำคัญหรือ key takeaways จากเรื่องวุ่นๆนี้กันหน่อยดีกว่า
ได้เลยค่ะ ข้อแรกเลยนะ คือ Stock Token ของ Robinhood เนี่ย มันไม่ใช่หุ้นจริง แต่เป็นอนุพันธ์ที่ให้ผลตอบแทนอิงราคาหุ้น เหมาะกับคนที่อยากเก็งกำไร หรืออยากมี exposure ต่อมูลค่าบริษัทดัง ๆ แต่ไม่ได้ต้องการเป็นเจ้าของหรือรับสิทธิ์ของผู้ถือหุ้นจริง
โอเค ข้อ 2
ๆ ข้อ 2 ต้องระวังมาก ๆ อันนี้สำคัญสุด ๆ คือต้องอ่านข้อมูลให้ละเอียด เข้าใจความเสี่ยงว่าเรากำลังจะซื้ออะไร กำลังลงทุนในอะไร ไม่ใช่แค่เห็นชื่อบริษัทดังอย่าง OpenAI หรือ SpaceX แล้วกระโดดเข้าใส่เลยทันที
จริงด้วย อย่าซื้อตามกระแสว่างั้น
ใช่ค่ะ ข้อ 3 กรณีนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดที่ชัดเจนมาก ๆ เลยนะ ระหว่างโลกการเงินยุคใหม่ พวก DeFi หรือ Tokenization ที่พยายามจะเปิดกว้างไร้พรมแดน กับโลกการเงินแบบดั้งเดิมที่เน้นเรื่องกฎระเบียบการขออนุญาตและการคุ้มครองนักลงทุนอย่างเข้มงวด
เหมือนโลกเก่าปะทะโลกใหม่
ประมาณนั้นเลย และข้อสุดท้ายข้อ 4 การที่ OpenAI ออกมาปฏิเสธอย่างรวดเร็วแล้วก็ชัดเจนมากๆ เนี่ย มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณสำคัญนะ ให้บริษัทเอกชนอื่นๆ รู้ว่า เฮ้ย พวกเขามีสิทธิ์ที่จะปกป้องชื่อเสียงและสิทธิ์ของตัวเองนะ จากการถูกนำไปใช้สร้างผลิตภัณฑ์ทางการเงินโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
เป็นบทเรียนสำคัญเลยแหละ ก็น่าคิดต่อจริง ๆ นะ ว่า ในเมื่อเทคโนโลยีอย่าง tokenization มันกำลังทำให้เส้นแบ่งของการลงทุนมันดูเบลอๆขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้เนี่ย ทั้งตัวบริษัทเอง แล้วก็หน่วยงานกำกับดูแล จะต้องปรับตัวกันยังไง
นั่นสิ เพื่อให้นวัตกรรมมันเดินหน้าต่อไปได้ พร้อมๆ กับการคุ้มครองนักลงทุนไม่ให้สับสนหรือเสียหายด้วย
หรือจริงๆ แล้วอนาคตเนี่ย การมีแค่ exposure โดยที่ไม่ต้องเป็นเจ้าของ อาจจะเป็นรูปแบบการลงทุนที่ฮิตสุดๆ ไปเลยก็ได้นะสำหรับบริษัทนอกตลาดที่กำลังเนื้อหอมมากๆ แบบนี้
น่าคิดมากๆ เลยค่ะ เอาล่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ กลับมาเจาะลึกเรื่องน่าสนใจอื่นๆ กับพวกเราได้ใหม่พรุ่งนี้7โมงเช้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
AI Podcast. Worldwide.